นี่ว่าตาจะทำ เอ่อสามชั้น ตุ๋นผักกาดดอง นะ นะอากาศร้อนๆเนี่ยต้องทำแบบ ที่ทำที่ตาทำให้ดูเนี่ยว่า วิธีการตุ๋นผักกาดดองกับหมูสามชั้นเนี่ย จะทำยังไงมีส่วนผสมไงลองลองติดตามดู เรามาดูส่วนผสมกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ มีหมูสามชั้นที่เราซื้อจากตลาดมานะ แล้วก็ผักกาดดองเนี่ยเราเลือกไอ้ที่เอาเฉพาะ เอาเฉพาะไอ้ก้านก้านมันนะเพราะว่าถ้าใบมันจะตุ้นแล้วมันมันไม่น่ากิน แล้วก็กระเทียมนะแล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกไทย นะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำว่านนะแล้วก็ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปลาเคี่ยว แล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็ชูรสรสดีเราไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ เราจะมาตำพริกไทยก่อนนะพริกไทยเม็ดที่เราเตรียมไว้เนี่ย ก็ใส่กระเทียมลงไปนะ แล้วก็รากผักชี เดี๋ยวเราจะหลวนหมูสามชั้นก่อนนะ สามชั้นให้มันสุกก่อน พอเรา ผัดไอ้เอาหมูสามชั้นลงไป ไล่น้ำมันก่อนนะ แล้วก็เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราก็จะผัดซ้ำเกลือกับผัดเราผัดไอ้ซ้ำเกลือให้เรื่องได้ที่แล้วนะแล้วก็ ใส่ซอสฟักเคี่ยวลงไป เราจะผัดน้ำซอสในนี้เลย แล้วก็ซีอิ๊วะไอ้ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำตาล ตัดปี๊บ แล้วน้ำมันหอย ก็ซีอิ๊วดำว่าน ก็ชูรสรสดีเราไม่ชอบไม่ต้องใส่ พอเราผัดน้ำซอสได้ที่แล้วนะเราก็เอาหมูที่เราเจียวไว้ใส่ไปเลย แล้วก็ผักกาดดองที่เราหั่นไว้ แล้วก็จะตั้งน้ำไว้ให้เดือดก่อนนะแล้วก็เอาผักกาดดองกับไอ้สามชั้นที่เราผัดไว้เนี่ยเอามาใส่ ใส่เสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะตุ้นไปเรื่อยๆตุ้นไฟอ่อนนะเพราะว่ามันจะได้นุ่มเปื่อย หมูสามชั้นตุ้นผักกาดดองตาเสร็จแล้วนะเนี่ยเปื่อยนุ่มแล้วนะ นี่เราตั้งไว้ชั่วโมงนึง เออใช้ได้แล้ว เนี่ยหมูสามชั้นตุ้นผักกาดดองตาเสร็จแล้วนะ เนี่ยเปื่อยนุ่มเลยนะลองไปทำกันดู กินกับข้าวต้มหรือว่ากินกับข้าวสวยก็ได้นะ เนี่ยไม่เข้าใจดูต้นคลิปที่ตาทำให้ดูนะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ตา แล้วก็จะได้สรรหาเมนูเด็ดๆมาทำให้ดูกันอีกนะ อร่อยต้องลองนะ